สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกวันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่โลกการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ครับ เดินทางมาถึง matchday ที่ สาม ครับ ในรอบ league phase ครับของทีม บียาร์เรอัลนะครับ ทีมดังจากลาลิกาสเปนครับวันนี้เปิดรังเหย้าของตนเองต้อนรับการมาเยือนทีมดังจากพรีเมียร์ลีกครับ นั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ผ่านตัวเกม EAFC ยี่สิบหก และทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ภาคบรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขให้กับทางคุณผู้ชมครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ในส่วนของการแข่งขันจริงในนัดนี้ครับจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สองนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยครับยินดีต้อนรับแฟน บียาร์เรอัลครับทีมของทางมาเซลิโน่นะครับสองประตูเป็นทางจูเนียร์ครับแนวรับมาตินเวกามูรินโญ่นะครับโคโดนารวมทั้งกับแดนกลางมีปาเรโฮเป็นหัวใจสำคัญแดนกลางมีโมเรโน่และทางไอโยเซ่ครับ เอาละครับวันนี้ทางเจ้าบ้าน ขนมาเต็มอัตราศึกกันเลยครับพร้อมท้าดวลกับทางฝั่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตรงนี้ยินดีต้อนรับแฟน บียาร์เรอัลด้วยนะครับ มาส่วนทางฝั่งทีมจากเกาะอังกฤษกันบ้างครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยินดีต้อนรับแฟนบอลของทางเรือใบสีฟ้าด้วยครับ วันนี้ก็จัดเต็มเช่นเดียวกันครับอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังมั่นใจเลยครับ ทีมเป๊ปกูเดียล่าครับ มา ระบบตรงนี้วางไว้ สี่ สาม สาม ศัตรูจาจิโดนารุม่าครับแนวรับกวาดิโอดิอาสนูเนสโอเลลี่แดนกลางกอนซาเลสไรเดอร์ทางฟูเดนครับส่วนด้านหน้ามีอลิงบอลฮาแลนโดกูและทางออสการ์บ๊อบ มาวันนี้ผมท้าดวลใส่กันเต็มที่แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเป็นแฟนคลับทีมใดกันบ้างครับ คอมเมนต์ ให้กำลังใจทีมรักรายงานตัวกันได้เลยครับและความสนุกความมันตัวนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ แมนซิตี้เป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนครับเป็น มาในชุดสีฟ้าสลับสีขาวครับบุกจากขวามาซ้ายเป็นฝ่ายตั้งรับในตอนนี้ครับ ทางเจ้าบ้านเดินบอลมาทางฝั่งขวาบูชานันอู้หูย ว่าจะปาดเข้ามาจากริมเส้นครับ มาเซลิโน่ครับผู้จัดการทีม พยายามกระตุ้นและเร่งเร้าลูกทีมของตนเองนะครับ ต้อง เรียกฟอร์มเก่งนะครับสามนัดล่าสุดนี่ยังคว้าชัยไม่ได้ครับ เสมอสองแพ้หนึ่งครับแต่ตรงนี้หยอดมามีมง ผ่านผู้เล่นบียาร์เรอัลไปหมดเลยครับสกัดทิ้งมา เดินหน้าบุกต่อ บาเรโฮ เก็บบอลไว้กับตนเองได้ครับชิงในพื้นที่สั้นๆแต่ไปแย่งบอลมาได้กดติดบล็อกครับ โอ้โหดูครับ ห้านาทีแรกเจ้าบ้านพยายามจะ โอ้ใช้โอกาสเกมรุกไม่ให้แมนซิตี้ได้ตั้งตัวครับ ฟิลโฟเดน ดึงจังหวะย้อนเอาบอลกลับมาที่มาเตอุส นูเนสครับขวาแต่มาออสการ์บ๊อบ บ๊อบมาเองครับ แม่จะหักเข้าข้างในก็ยังไม่ได้ แล้ว เป็นบอลของทาง เจ้าบ้านบียาร์เรอัลครับ สายพาบอลขึ้นมาโมเรโน่ ปาดเร็วๆแรงๆตรงนี้มาครับแต่จังหวะของแนวรับ แมนซิตี้ยังช่วยกันสกัดออกมาครับแล้วแม่นที่ทางไรสเตอร์ นัดล่าสุดของบียาร์เรอัลนี่ก็เพิ่งไปเสมอกับเรอัลเบติสมานะครับ สองสอง เกือบจะชนะอยู่แล้วครับ สุดท้ายกลายเป็นแอนโทนีคุณผู้ชมครับอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาซัดประตูไล่ตีเสมอนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ครับ โอ้โหฮอตเหลือเกินแอนโทนี อ่าตอนนี้ผู้ตัดสินมีเป่าหยุดเกมครับ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้คุณผู้ชมครับ พวกเขาสามารถเก็บสามแต้มสำคัญกับการเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ สองศูนย์ ครับโดยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ โอ้แล้วซัดประตูนี่ ในครึ่งเวลาหลังนะครับนาทีที่ห้าสิบแปดกับนาทีที่หกสิบสาม กลับมามั่นใจเข้าฟอร์มเต็มที่เลยครับดูครับ โฟเดนถ่ายบอลมาออสการ์บ๊อบ ฮาแลนด์พักบอลของตัวเองได้ครับ ถ่ายบอลมา บ๊อบม้วนย้อนกลับมาที่กอนซาเลสครับ เป็นฟิลตัวรับที่เข้ามาทดแทนโรดี้ในช่วงที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับ ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกอนซาเลส สิบหกนาทีผ่านครับซิตี้เริ่ม ตั้งหลักของตัวเองได้แล้วครับย้อนมาออสการ์บ๊อบไม่มีตัวประกบแล้วฮาแลนด์ ยังพลิกบอลไม่ได้ม้วนออกมานอกกรอบเลยครับ ตั้งใหม่ที่บ๊อบดีดมาเร็วๆก็ยังโดนสกัดทิ้งออกไปก่อน เริ่มครองบอลได้ต่อเนื่องมากขึ้นครับทางซิตี้ โทมัสปาเต้ ลีกผู้เล่นของทางอาร์เซนอลนะครับ เอาแต่ตัวนี้ไอโยเซ่ ไอโยเซ่ จะ แหวกเข้ามาข้างในครับ ขวาที่เติมขึ้นมาครับฟิลโฟเดน เล่นกับทางเอริงเบลฮาแลนด์ย้อนมาที่เรสเตอร์ ฟิลโฟเดน ยัดมาออสการ์บ๊อบมาผู้สินมีเป่าครับ ดูจังหวะที่โฟเดนพยายามจะแปรครับ แล้วบ๊อบตรงนี้แขนขวาครับล้ำหน้าไป ปาเรโฮ เล่นกับโทมัสปาเต้ คุณหน้าคุณตากันดีอยู่แล้วครับ <laughs> แฟนอาร์เซนอลและแฟนฟุตบอลพรีเมียร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่าตรงนี้พักออกมา ถึงทางโมเลโลจะจ่ายไปก็เอาตัวรอดม้วนมาหน่อยตรงกลางไอโยเซเปเรส อูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เล่นพรีเมียร์ลีกมาก่อนครับทั้งเลสเตอร์ซิตี้ครับนิวคาสเซิลคุณผู้ชมครับก่อนที่เขาจะย้ายมาเรอัลเบติสแล้วก็ปัจจุบันครับมาอยู่ที่บียาร์เรอัลครับ ลุ้นกับจังหวะเตะมุมครับบอลเปิดเข้ามามา ยังหาจังหวะหม่งไม่ได้ครับปาริโอให้มาบูชานั่นโอ้โห ว่า ได้ออกแรงเซฟก่อนเลยครับทางโดนารุม่า หนึ่งคนที่เพิ่งย้ายมาแมนซิตี้แป๊บเดียวครองใจแฟนบอล โอ้ที่อีแคสสเตเดียมนะครับ มีปลายโปรโมทของเจ้าตัวด้วยครับเห็นแล้วดีใจแทนเลยครับดอนนารุม่าดูตรงนี้โมงตรงนี้โอ้โห มาต่อเนื่องเลยครับทางบียาร์เรอัล โอ้จังหวะปั่นเข้ามาในกรอบครับ โอ้โหม่งไม่ถนัดนะครับโดนทำลายจังหวะโอ้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยครับ อ้าวแล้วโดนารุม่าครับ ยังไงครับโดนารุม่า โอ้ รอเปลี่ยนตัวโอ้โหเราก็นึกว่าอะไรครับ อ้าวปาเรโฮถูกถอดออกอย่างรวดเร็วเลยครับ อืมส่งเกลงมา เดี๋ยวดูครับว่า โอ้มีช็อตที่ต้องแก้ไข ตั้งแต่ ยังไม่ผ่านครึ่งชั่วโมงเลยครับ น่าสนใจครับเดี๋ยวดูครับแท็กติกของทางบียาร์เรอัลหลังจากนี้จะปรับอย่างไรครับ บ๊อบคืนมา ฟิลโฟเดน ออสการ์บ๊อบ ลุยเข้ามาข้างในตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ครับอ้าวแต่จังหวะไปเกี่ยวตรงนี้มาแต่ โอ้เหมือนเป็นจังหวะแฮนด์บอลครับ ดูตั้งแต่ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ จบแมตช์นี้คุณผู้ชมครับยังมีอีกหลากหลายคู่ที่ช่องของเราจำลองการแข่งขันไว้นะครับมีอาร์เซนอลแอตเลติโกมาดริดนะครับนิวคาสเซิลเจอกับเบนฟิก้ารวมทั้งกับเชลซีอาร์เจ็กซ์ครับและยังมีทางอาร์เทคแฟรงก์เฟิร์ตกับทางลิเวอร์พูลด้วยนะครับ โอ้สนุกสุดมันกันต่อเนื่องครับมาสนุกก่อนเกมการแข่งขันจริงกับช่องของเราครับรับชมเพื่อความบันเทิงกันต่อเนื่องครับอัปเดตข่าวตลาด ซื้อขายและแต่ละทีมตรงนี้ไปด้วยครับบอลบอลโยนเข้ามาแม่มีโมงสกัดออกมา บูชานัน ให้มาที่อโยเซเปเรส เดินเกมขึ้นมาครับจ่ายไปเอาแหวกมาดื้อๆเลยครับอโยเซเปเรส พาบอลอ้อมเข้ามาตรงกลาง ไปกลับมาโมเรโน บังบอลได้ จะ จ่ายบอลขึ้นไปข้างหน้าแต่ไม่ผ่านครับสุดท้ายโอเรเล่แก้ไขครับสองคนน่าช็อตนี้ทำได้ดีครับ ยังศูนย์ศูนย์ครับ บียาร์เรอัลกับทางแมนซิตี้ แปดขวาขึ้นมา จังหวะของบ๊อบพักบอลด้วยนะขาเติมเติมฝั่งขวาครับฮาแลนด์ตรงนี้ได้ลอยมามงโอ้โหนี่เลยครับ โอ้เครื่องจักร ทำประตูเนี่ยครับดูครับสองคนเอาไม่อยู่ครับสุดท้ายชิงมงได้แต่มุมแคบไปหน่อย ลูกตั้งเตะของทางบียาร์เรอัลครับ จูเนียร์ เปิดบอลยาวขึ้นมา เก็บบอลได้ โมเรโนโบกสวน กลับมาตั้งตรงนี้ พลิกได้ครับฮาแลนด์ ไม่ถึงห้านาทีก็ทดเวลาบาดเจ็บครับจังหวะเบิ้ลบอลเข้าเท้าฮาแลนด์ ย้อนมาแม่โฟเดนอัดดื้อๆครับติดบล็อก มาเทอุส นูเนส ให้มาที่โฟเดนพยายามจะคล้องบอลสู้กันอยู่แม่ตรงนี้ ซ้ายพยายามจะกดครับแต่ไม่ผ่านเกมสวนครับบูชานัน มาเองครับอ้าวมาดื้อๆเลยครับหลุดแล้วครับหลุดเดียวกดตรงนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์ก่อนเลยครับ โอ้โหชาจอนบูชานันครับ เอาเลยครับหลังจากนี้ โจทย์จะโยนกลับไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างเป๊ปกูเดล่าเลยครับ โอ้โหดูครับลากมาเป็นเส้นตรงเลยครับ สุดท้ายครับกดขวา เรียบร้อยครับทีเด็ดเจ้าบ้าน โอ้โหสะใจเลยครับ เอาเลยครับ ผู้จัดการทีมอย่างทางมาเซเลโนกาเซียครับ คุมบียาร์เรอัลมา แปดสิบสาม แมตช์ครับ เสมอ ยี่สิบสอง แพ้ ยี่สิบ ชนะได้ถึง สี่สิบเอ็ด ครับ โอ้โหมาพีดอกออกผลตรงนี้แล้วครับ ต่อเวลา สอง นาทีครับครึ่งแรก บอลไทยมาฝั่งขวาออสการ์บ๊อบ เจอมีเป้าหมายที่ฮาแลนด์นะครับ โอ้ถ้า real time ตอนนี้เนี่ยบียาร์เรอัลเขามีการแข่งขันเนี่ยแข่งไปแล้วสองนัดนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่แต้มเดียวอยู่อันดับที่ยี่สิบหกนะครับโอ้ถ้านัดนี้เก็บสามแต้มได้เนี่ย โอ้โหจะมีสี่แต้มเท่ากับแมนซิตี้เลยนะครับซิตี้นี่ก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับอยู่อันดับที่แปดครับ ตรงนี้ทดเกินมาแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกไปก่อนเลยครับ อ่าเป็นทางเจ้าบ้านบียาร์เรอัลครับ ขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วดูฮาแลนด์ครับ มีโอกาส ซัดในกรอบจากจังหวะโหม่งครับแต่ไม่ตรงกรอบครับเดี๋ยวดูครับครึ่งหลังจะเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้บียาร์เรอัลหนึ่งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งหลังครับ กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ช่วงเวลา สี่สิบห้า นาทีหลังจากนี้ครับ ครึ่งแรกนี่เป็น หนึ่งศูนย์ ที่บียาร์เรอัลครับ ขึ้นนำก่อน เอาละครับทีมจาก เกาะอังกฤษวันนี้ <laughs> มีงานท้าทายให้ได้ลุ้นกันเลยครับโฟเดน พาบอลขึ้นมาข้างหน้าออสการ์บ๊อบถึงทางลิงบอลฮาแลนด์ มีชี้ของบอลครับเลือกถ่ายขวา อุ้ยโอ้โหเบียดปิวเลยครับ มาเลน เวก้า อีกหนึ่งคนนะครับโอ้โหนี่ก็มีประสบการณ์กับทางเชลซีนะครับทางเวก้า แล้วแม่บอล ค่อยๆกลิ้งเข้ามือโดนารุม่าครับ ยกบอลมาฝั่งซ้ายที่โอเลเล่ จวาตักบอลโด่งขึ้นมา ให้มาที่ฮาแลนด์ถึงโฟเดนครับบทบาทในฤดูกาลนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในเกมที่เอาชนะกับไทเวอร์ตันเนี่ยถึงแม้ว่าไม่มีประตูกับแอสซิสต์เนี่ยโฟเดนเนี่ยมีส่วนร่วมกับ โอ้การทำสองประตูตรงนี้ด้วยครับเนี่ยครับ <laughs> เข้ามาในกรอบอีกครั้งหนึ่งบอลตกฮาแลนด์เกี่ยวบอลได้ตวัดยิงตรงนี้อื้อหือ อ่าเนี่ยครับ ซัดได้ทุกรูปแบบเลยครับ แล้วขยับเปลี่ยนตัวเลยครับมิโก้กอนซาเลสถูกถอดออกครับ ใช้ทางโรดี้นะเป็นตำแหน่ง โอ้ deep lying โอ้ playmaker ตรงนั้นก็ได้นะครับ โอ้โหแล้วตรงนี้ทางซิตี้พยายามจะเร่งเครื่องต่อเลยครับ อ้าวไรอันเชอร์กี้ โอ้มา คุยแท็กติกกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเลยครับเดี๋ยวดูครับว่าจะมีโอกาสได้ลงสนามด้วยหรือเปล่าครับ มาเอาแล้วแม่ฮาแลนด์ บอลมันคุกคิกตรงนั้นครับเกือบเกือบได้ไปฝั่งซ้ายเปเป้ ลงมาใหม่นี่ความเร็วมีนะครับ โอ้ตัวรุกเบอร์สิบเก้านี้ เอา วิ่ง speed เข้ามา เอลโซเปเรสแม่จะจ่ายไปตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ จังหวะเดินหน้าต่อ เรียนคุณผู้ชมนะครับในการแข่งขันจริงเนี่ยโรดี้เนี่ยยังเผชิญปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับ แต่ในตัวเกมที่เปลี่ยนตัวลงมาก็รับชมเพื่อความบันเทิงครับคุณผู้ชมครับ บอลฝากมาข้างหน้า บอลแปะกระแทกเข้ามากดโอ้โหเซฟยังไงครับมารูมา โอ้แล้วตรงนี้ถอดออสการ์บ๊อบออกแล้วใช้เบโรซิวาลงมาเลยครับ ประสบการณ์กับความหลากหลายในเกมรุกเดี๋ยวดูครับน่าสนใจแน่นอนครับหลังจากนี้ เหลือเวลาอีกสามสิบนาทีโดยประมาณในช่วง ครึ่งเวลาหลังก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ จุดพูทิ้งขึ้นมาข้างหน้าครับฮาแลนด์อยู่คนเดียวครับ บียาร์เรอัลเดินหน้าต่อแต่โดนดักครับโรดี้จังหวะสำคัญเนี่ยครับจะเร็วจะช้าอยู่ที่โรดี้เลยครับ โฟเดน ไลสเตอร์โรดี้แปะคืนมาอ้าวแล้วมีมีข้ามหลอกตัวนี้สวยครับ เจมี่โดกูอือหือตัดหน้าไปซะดื้อๆเลยครับ ซิตี้ สู้ต่อครับ โรดี้ให้มา โอ้กลายเป็นตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมานี่วูบวาบกันทั้งนั้นเลยครับ เจมี่โดกูหยอดปั่นขึ้นมาเข้ามือทางจูเนียร์ครับ เจ็ดเกมล่าสุดตั้งแต่ที่ จานุจิดอนนารุมาย้ายมาร่วมทัพเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่แพ้ใครเลยคุณผู้ชมครับ ชนะห้าเสมอสองเสียเพียงแค่สี่ประตูและเก็บคลีนชีทไปสี่นัดแต่ตรงนี้ครับ โอ้โหหันมองธงแล้วครับธงไม่มาครับ เอาอีกแล้วครับฮาแลนด์คุณผู้ชมครับ โอ้โหดูครับวิ่งมาอย่างไกลครับมาดีใจตรงกลางสนาม ไปปล่อย ไปเผลอไม่ได้จริงๆครับ สุน่าชาวนอร์เวย์ครับ ดูครับจังหวะที่แปรไหลมาแล้ว โอ้โหแอสซิสต์มาจากการเปลี่ยนตัว ของเป๊ปเกรียร่าครับ แบโรซิวาครับจ่ายสุดสวยให้กับฮาแลนด์ครับโอ้วิ่งเหนื่อยครับ โอ้ก็น่าเหนื่อยอยู่แล้วโอ้โหจากครึ่งสนามครับนอนกองอยู่ เรียบร้อยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับเข้าสู่เกมของตนเองครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเดือดเข้าแล้วแล้วตรงนี้ปั่นเร็วๆอ้าวโอ้โห ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยด้วยซ้ำครับ เกราร์ดโมเรโน โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นครับนัดนี้ โอ้โหดูครับไป เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ เจ้าบ้านบียาร์เรอัล นี่เลยครับลูกทีมของทางกาเซียครับ อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> เดือด สองหนึ่งเข้าไปแล้วครับ โอ้โหเกมพลิกไปพลิกมาครับเจ้าบ้าน ถูกตีเสมอแป๊บเดียวครับ นำอีกตรงนี้ดูครับ โอเลโลให้มาที่โมริโน ชื่อก็สอดคล้องใกล้เคียงกันแต่ตรงนี้แม่กดเรียดครับ อือหือดอนนารุมายัง ยังเซฟได้อยู่ ลุยดิอาสครับ ข้ามบอลมาทางฝั่งขวา พลิกได้ของฮาแลนด์ครับ แมโรซิวา เป็นกับทางโรดี้ ยังหาช่องเจาะไม่ได้ครับดูครับ ของบอลมาเอาเลยครับพลิกพลิกจนเจอ เจอมาแล้วหยอดฮาแลนด์โอ้โหโถมมาแต่ละทีแล้วตรงนี้เกี่ยวได้เรลซิวา แบร์นาโดย้อนมากลับมาที่ฮาแลนด์บังบอลม้วนกลับแม่มีวิ่งข้ามหลอกของโรดี้ครับ จังหวะสกิดตรงนี้ฮาแลนด์ซัดโอ้โหติดบล็อกครับแม่จูเนียร์ออกมาเซฟได้อย่างรวดเร็ว
Sale de la cancha.
โอ้โหดูครับ เอาขยับเปลี่ยนตัวครับไรอันเชอร์กี้ นัดที่เจอไกเวอร์ตันนี่โอ้ได้ลงมาโดยประมาณห้านาทีนะครับนี่ได้รับโอกาสมากขึ้นแล้วตรงนี้บอลมีโคก เกือบผิดเหลี่ยมสกัดทิ้งออกไป บอลไปตกที่ทางเปเป้ครับ พาบอลมาริมเส้นก่อนย้อนขึ้นมาแต่ดักได้โดยเบร์นาโดซิวาครับอู้ลงมาบทบาทเยอะเลยครับ แต่ประตูไล่ตีเสมอต้องมาก่อนครับต้องมาให้เร็วครับโรดี้ จังหวะพักบอลด้วยนาคาครับไรอันเชอร์กี้ กลับมาโรดี้ อ๋อโดนแย่งบอล เข้าทางเลยครับ โมเรโน ไปมาที่อายุเซ่เปเรสครับ เปเรส อืมจ่ายไปติด ซิตี้ต้องเร่งครับไม่ถึงห้านาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บ ยกข้ามมาทางฝั่งขวา แบร์นาโดซิวา โปรแกรมในนัดถัดไปครับเดี๋ยวซิตี้เดี๋ยวจะต้องไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยครับ บันทึกไว้ในปฏิทินไว้ได้เลยครับเอาตรงนี้โฟเดนเลาะเข้ามาในกรอบในกรอบบังบอลรอเพื่อนกลับเข้ามาใหม่แบร์โรซิวาให้มาเออร์ลิงเบาฮาแลนด์นี่อะไรครับโอ้โห ว่าสองประตูต่อสองครับแล้วมาช่วงท้ายเกมตรงนี้มาได้เหมาะได้เจาะเลยครับดูครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่า มันยังไม่จบครับจะมีประตูเพิ่มหรือไม่ครับ ลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับโอ้โหนัดที่ผ่านมานี่ก็ลุ้นแฮตทริกครับแต่จบที่สองประตูครับ ตรงนี้สองประตูจากฮาแลนด์เหมือนเดิมครับไปเผลอเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ ดูครับบอลแรกดีครับม้วนมาซัดหนีทางเวก้า โอ้โหเรียบร้อยครับจูเนียร์ตรงนี้ไม่ทันครับเอาอีกไหมครับอยู่ที่ทดเวลาเท่าไหร่แล้วครับ ทดเวลาแค่ไหนครับผู้ตัดสิน โอ้โหแต่ ต้องระวังนะครับโอ้โห จังหวะที่ผ่านมานี่สวนตูมเดียวเนี่ยครับต้องระวังครับกดตรงนี้มาแต่ครั้งนี้เป็นเซฟครับทดเวลาสองนาที โอ้โหดูครับ ใจหายใจคว่ำหมด <laughs> ดูหักข้อซัดตรงนี้ครับดอนนารุม่าครับ หนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมในตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาของทางแมนซิตี้เลยครับ โอ้โหแล้วทดครบสองนาทีพักอกสกัดทิ้งไปก่อนครับ เก็บได้ แปะซ้ายกลับเข้ามาที่ทางเกครับ ย้อนกลับมาตั้งโรนัลโดมาทดเกินไปแล้วครับแล้วโอ้โห หมดเวลาครับคุณผู้ชมครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับทั้งสองทีมนี่เสมอกันไปครับสองประตูต่อสองแบบสุดเดือดเลยครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงพบกันในโอกาสถัดไปครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว จุดโทษดีกว่า จุดโทษเลย จุดโทษครับส่วนพิเศษครับแข่งขันจริงนี่จะแบ่งแต้มนะครับถ้าเสมอกันแต่ตรงนี้ หาผู้ชนะครับโมเรโนไปอัดออกข้างครับ ผลต่อมาเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อุ้ย เสาแทบหักไม่เข้าเหมือนกัน อือเริ่มกันใหม่เปเป้ โอ้ยติดเซฟ โอ้นี่จะไม่เข้ากันเลยเหรอครับเนี่ย อ่ะไรอันเชอร์กี้ เชอร์กี้เข้าครับ หนึ่งศูนย์ครับ ผลต่อมาไอโยเซ่เปเรสต้องซัดให้เข้าก่อนครับ เข้าครับอ่าหนึ่งเท่า ฟิลโฟเดนครับ ฤดูกาลนี้มีผลงานที่ดีกับทางซิตี้ครับเนี่ยครับโอ้โหกดไปนิ่มๆเลยครับ สองหนึ่ง เรนาโตเวกา ซัดตรงนี้ได้แค่มองครับโอ้โหนี่ ทำประตูได้เฉียบคมเลยครับ กลับมาทางฝั่งซิตี้ครับแบโรซิวา ซัดตรงนี้โอ้โหไม่เข้าครับโอ้โหกลับเข้าสู่เกมทั้งคู่ครับเริ่มต้นกันใหม่ สูสียันจุดโทษเลยครับโมเรโนอัดตรงกลาง อือหือ วันนี้จูเนียร์แกก็ช่วยเซฟได้หลายจังหวะนะครับ ลุ้นกันตรงนี้ครับซิตี้ต้องซัดเพื่อ ได้สู้ต่อครับ นูเนส กดคนละทางเลยครับ นิ่มๆครับสามเท่า เก๋ครับ กดเอาติดเซฟ โอ้โหแล้วตัดสินตรงนี้เลยครับ โรดี้ครับ หากซัดลูกนี้เข้าแล้วดูการยืนของจูเนียร์ครับโอ้โหดูครับจิตวิทยาโรดี้เข้าครับไม่ใช่ปัญหาครับจบเกมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะทางฝั่งบียาร์เรอัลไปได้ครับในการดวลจุดโทษมหาสนุกส่วนพิเศษตรงนี้ครับสุขภาพแข็งแรงทั้งเฮงทั้งรวยครับสวัสดีครับ